Hi
คิดถึงนะจ๊ะลูกสาว
อันทำอะไร พี่ต้อมสวยไหม
สวย ขุยอัน
I'm
总点名
and CL champion I powder white go to buy 7-Eleven.
点名Now now bye.
Yeah, 7-Eleven.
Okay, go.
พี่ต้อม sexy sexy girl
โอเค go โอเคโอเค go
go 7
Okay, go now, go.
คนทักเหรอต้อม คนทักเหรอ เขาถามว่าเท่าไหร่นี่เปล่า
อ่ะโอเค I go 7
เขาถามว่าเท่าไหร่อย่างนี้หรือเปล่าต้อม
อ่ะขุยอัน
ทักว่าอะไร
อืม
ขุยอันฮะ I'm beautiful more you
ใช่สวยจังเลยวันนี้โอ้嗯，奎安สวยกว่า
คุยอันสวยกว่า โอเค good
อืม 奎安สวยมากกว่า
You know นี่ 7-Eleven go โหสภาพกู
ขุยอัน มาเจออะไรเนี่ยขุยอันงนฉันต้องมา
ตัวไร
เนี่ย
ยอด คุยกับน้องหน่อยพี่ต้องไม่ได้ยินเพราะฝนตกหนักที่เนี้ย
ครับ โอเค โอเค
ไม่ได้ยินโอเค
ขุยอัน miss you miss you
คุยอัน today why you สวยวันนี้
ขุยอัน
today
ชาลีแชมเปี้ยนชาลีแชมเปี้ยน
เอ้ย
number one
ใช่ความเข้าใจ number one
โอเค number one you good.
number one
ใช่ because FC รวยรวยมาก
ใครสวยมาก you
FC รวยมากมีตังค์เยอะมาก
โอเค FC รวยมากตังค์เยอะมาก
ใช่
you know โอเค
โกรธ เท่าไหร่ลูก ขุยอันโกรธกูเท่าไหร่ลูก FC รวยมาก
นะ
ใช่ FC รวยมาก
อ่ะ นี่นี่
รวยมาก
ทอมสู้
โอ้โอ้โอ้
ชายหล่อไหมวันนี้ ชาลีหล่อไหมวันนี้
ๆรอค่ะ รอ
เหรอ
โอเค
มาม่าอยู่ไปเซเว่นอีเลฟเว่นไหมไม่ไป
มาม่าอิววิ่ง
ฮะ
โล
I'm going I'm going
อ่าโอเค
โอ้
yeah
พรุ่งนี้วิ่ง
妈妈问你今天投票多少次？
10 โล
投票多少次？
ขุยอัน
พิมพ์บอกน้อง
พี่จ้านช่วยหนูด้วย1 2 3 4 5 6
โอเคพี่ครับครับ
แถมด้วยเลยด้วย
7 8 9
โอเคขอบคุณครับ
4 4
อันนี้น่ารักจัง
4 1 4 2 4 3 4 4ค่ะ
น้องคนจีน
พี่จ้านช่วยหนูด้วยสี่สี่ค่ะ
อ่ะ
ช่วยหนูด้วยสี่สี่ค่ะสี่สี่
What? Wow,
พูด
thank you so much คุยอัน
ขุยอัน
โอเคขอบคุณมากพี่คาร์โรดีครับพี่
Yesterday you so so cute and so beautiful yesterday.
ใช่
Yeah, you are.
แต่ว่าเมื่อวาน
What?
Yeah.
music team ปล้นฉันมาม่าอยู่ เมื่อวาน
อ๋อ
music team ปล้นฉัน
อ๋อป้นฉันป้นฉัน
No.
อืม
lobster lobster
ออสการ์
อันโชค
อ๋อ I know I know
ดี
อืม
พี่แน็กเหรอ พี่แน็กปล้นเหรอ
ทีม
คน
พี่แน็กเป็นหัวหน้าทีมเหรอ
ช่วยด้วย
อืม
ออฟเก้าปล้นฉันออฟกับเก้าปล้น
น้องก้าป้นฉานเอ้าแล้วพี่แน็กเป็นหัวหน้าขบวนเหรอ
ใช่
อืม มาทั้งคูบอลเลยใช่ไหม
โอ้
โอ้
มาม่าอยู่ช่วยหนูด้วย
ช่วยหนูด้วย
อืม
อ๋อ
โอ้ ต้องจัดการที่คูบอลเลยใช่ไหม
อืม อะไรนะฮะ
โอเค ต้องจัดการ
No
คูบอลเลย
have money have 5 บาท
เจ้าบ้า
อ๋อ
5 บาท
คือ ตอนนี้ทำไมคนมองฉัน
ใช่
คือตอนนี้
แปลก
7-Eleven โอ้ people many many people
ของคาร์ลอสเตอร์ลูก
ๆ ขุยอันพี่ทอม
อืม
so cute เคียว so cute ไหม
คิวน่ารัก
อืมขุยอัน and พี่ทอม who so cute มอ
奎安寡
โอ้
<laughs>
ว้าถึงยังพี่ต้อม ผมกำลัง จะทำใจแป๊บหนึ่งนะ
อ่าฮะ อ๋อ
ทำไงพนักงานเขาเห็นไหม
โอ้ ใจมากพี่จ๊อบ
คนเยอะอยู่แป๊บนึง
ขุยอันพี่จ๊อบ in my room
อืม พี่จอม
พี่จ๊อบ like me
ว้าว ฝน
don't like
Like you
ตกหนักมาก
you
เรา
โอเคไม่เป็นไร
กูกลับบ้านไม่ได้ละ
ไม่รู้
แล้วเดี๋ยว
ขุยอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุยอันสักหน่อยหนึ่งก็ได้เออบอก
เลี้ยวเลี้ยว
พี่
เออ
ควันไม่
จ๊อบสวัสดีครับ
บอกไม่เป็นไรได้ไงล่ะพี่จ๊อบนะ
อืมไม่เป็นไร
โอ้ยฝนตกกลับบ้านไม่ได้นี่
ควานอิงพี่จอม heart number one ค่ะ
นี่ ฝนตกหนักมากกลับบ้านไม่ได้แล้วนี่
ใช่ไหมเพื่อนๆ
ไอ้วอล์กมา
ควานอิงพี่จอม heart number one ไม่ยงค่ะไม่เป็นไร
จะไป
เร็วๆเดี๋ยวตำรวจเรียก
อ๋อ
อีของค่ะพี่จอบ
เนาะ
หวายฝนตกหนักเลยพี่ต้อมที่นี่กลับไม่ได้แน่
สด
พี่กดแอนดูหน้าหน่อย
โอ้
ดูหน้าหน่อย
โอ้ย
โอ้ยเดินกลับบ้านอยู่แค่นี้เปียกช่างมัน
เพิ่งถึงปั๊มเลย อ๋อ
แต่ตอนนี้กูจะเข้าไปเซเว่นแล้วก็
มา มาคือตอนนี้ ยอด
แถวบ้านมีนบุรี
ยอด
ปั๊บ
ยอดนัด
ขอบคุณค่ะ
คือนัดอะไรไประยองนี้ถ้ายอดไปทำไม
ค่ะ
พี่จ๊อบสวัสดีครับ
ระนองนี้
โอ้มีปุสิงค่ะ
โอ๊ย Thank you พี่
My family thank you พี่จอบ
จ๊ อบ ขอบคุณครับ แป้งเริ่มหมดแล้วพี่เหรอ
เสียงแม่เบามากเข้าใจไม่เป็นไร
ฮะพี่จ๊อบฝนตกหนักมากนะฮะ
Thank you พี่จอบ
ใช่ฝนตกหนักมากพี่จ๊อบ
เขาเรียกว่าอะไร hard raining หรอ
โอเค you are play ควานไปแล้วเจอกัน
โอเค
โอ
ค่ะ
bye bye
เคคุยอัน bye bye thank you sister bye
บ๊ายบายพี่ทอง ไว้พี่มามา
bye
bye see you
ยูบ๊ายบายค่ะ
bye เสียงมันดัง
Have a good day.
bye bye
Thank
No dance, I just buy. I think I can do dance ค่ะไม่มีค่ะ <laughs> Oh my pretty funny แต่ว่า YP หน้าตา ทำไม หวังว่าแซมแซมขุยอันใช่ไหมผิวขาว หวังว่าผิวขาว ขาวมากจริงๆ <laughs> Baby power punishment punishment because วันนี้ win number one ใช่ไหม โอเคค่ะ อืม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  Pretty pretty 樱花康
제로네. 꺼야. 와, 와, you so Hawaii?
Hi สวย
Hawaii, Hawaii. You looks like Hawaii.
Hawaii
Aloha, oh yeah.
门门เนื้อเนื้อเอื้อเนื้อเหมือนเนื้อหมูที่ความในตาลาดสุด เหมือนเนื้อหมูที่ความ เหมือน เนื้อหมูที่ความใน ตาลาด สุด 像 <laughs> ใช่ใช่ใช่อันดีฮาน่ะ
พี่จีดาไม่ว่างกดผิดคลิปไปแล้ว
โอ้ คุยอ่าน
都可以ให้
ไทย
ใช่
ฮัลโหล
ฮาน่าไม่ทีมใช่ไหม
ใช่
โอเค
ฮะ โอ
โอเค I
เค